ช่วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงที่ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีโชคมีลาภภายในช่วงของเดือนพฤษภาคม ในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีผลดีจะเป็นเงินเป็นทองทางนั้นทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่าน ชาวราศีพิจิกถือว่าในช่วงของเดือนพฤษภานี้ดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเงินทองก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเป็นกอบเป็นกำเงินทองที่ท่านได้นั้นจะมาจากน้ำพักน้ำแรงท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็จะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านชาวราศีพิจิกต่อจากนี้ไปในช่วงของเดือนพฤษภาท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน เงินที่ท่านว่าหายากแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะหาง่ายท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองจะมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกด้วยชาวราศีพิจิกถือว่าในช่วงของเดือนพฤษภานี้จะเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่มีโชคมีลาภเจ้าที่เจ้าทางดวงชะตาฟ้าประทานเปิดให้ท่านนั่นได้ดิบได้ดีท่านเคยคิดว่าทำอะไรจะไม่ได้แต่ท่านต่อจากนี้ไปจะทำได้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานเล็กงานใหญ่อะไรก็แล้วแต่ในช่วงของเดือนพฤษภานี้ชาวราศีพิจิกท่านจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีงานที่ท่านเคยลำบากตรากตรำต่อจากนี้ไปท่านจะได้งานที่ดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าการทำมาหากินท่านจะไม่มีการสะดุดไม่มีการตกพร่อง ไม่มีการที่เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมั่งมีเงินทองหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นชาวราศีพิจิกเรามาพูดถึง ในเรื่องของการงานกันก่อนว่าภายในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรการงานของท่านนั้น ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีงานทำงานใหม่ๆก็จะมีเข้ามาท่าน งานที่ท่านทำประจำก็จะมีชื่อเสียงจะมีคนให้กำลังใจและ จะมีคนคอยสนับสนุนท่านรวมถึงในด้านของเจ้านายก็ยังรักใคร่ท่านอีกเหมือนเดิมเป็นที่ไว้วางใจของท่านเจ้านายเจ้านายจะใช้ท่านทำอะไรก็มีความมั่นใจตัวของท่านนั้นจะมีผลงานที่ดีทำอะไรก็จะมีความสำเร็จมีชื่อเสียงอีกด้วยในช่วงนี้แต่ถ้าหากท่านทำงานส่วนตัวของท่านก็จะมีความ เจริญและรุ่งเรืองไม่ว่าท่านจะค้าขายหรือจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านทั้งนั้นการงานถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของเดือนพฤษภานี้ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีงานทำที่ดีบางคนนั้นออกไปทำงานนอกสถานที่หรือว่า นอกพื้นที่ท่านก็จะมีโชคมีลาภนำกลับมาหาท่านอีกเช่นเดียวกัน การเจรจาอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จไม่ว่าจะเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงานก็แล้วแต่ท่านจะมีการสำเร็จอยู่เสมอท่านไปพูดจาไปคุยอะไรกับใคร ในช่วงนี้เขาก็จะให้ความร่วมมือกับท่านบางคนนั้นอาจจะย้ายงานหรือว่าออกไปหางานใหม่อันนี้ก็ถือว่าโชคของท่านจะมีเข้ามาหาท่านท่านจะได้งานที่ดีจะมีคนให้การสนับสนุนท่านอีกด้วย ในช่วงของเดือนนี้ในช่วงของเดือนพฤษภาถือว่าชาวราศีพิจิกนี้จะทำอะไรก็จะเป็นผลดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทางนั้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานอะไรหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เข้าหุ้นเข้าส่วนกับใครในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีโชคมีลาภอีกด้วยการลงทุนร่วมกับเขาก็ถือว่าดีในช่วงนี้ท่านจะมีกำไรหรือท่านจะลงทุนของท่านเองไม่ว่าจะเปิดกิจการค้าขายหรือว่าทำธุรกิจอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองการงานก็จะก้าวหน้าพัฒนาไปได้ด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนั้นจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านชาวราศีพิจิกถือว่าในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านบางท่านนั้นได้รับทรัพย์จับเงินก้อนการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านบางคนนั้นร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้บางคนได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำในช่วงของเดือนพฤษภาถือว่าชาวราศีพิจิกนั้น ท่านเป็นคนโชคดีได้โชคใหญ่หลวงทำอะไรก็มีความสำเร็จมีหน้ามีตาไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวหรือทำงานส่วนรวมก็แล้วแต่ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมก็จะมีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเข้าให้การสนับสนุนท่านอีกมากมายแต่หากว่าท่านทำงาน ส่วนตัว <coughs> ก็จะเจริญรุ่งเรืองหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีแต่ข่าวดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้น ผิดกับในช่วงของเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วชาวราศีพิจิกจะไม่ค่อยดีเท่าไรเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตาวาสนาในช่วงของเดือนที่แล้วท่านจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอพร้อมกระทั่งการทำงานร่วมกับใครในช่วงก่อนนั้นก็ไม่ได้ดีทำแล้วก็ไม่มีใครให้เกียรติหรือว่าไม่มีใครยกย่องทำแล้วก็แค่เสมอตัว ทำอะไรก็ไม่ค่อยดีต่อจากนี้ไปชาวราศีพิจิกจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจและมีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้เรียกว่าในช่วงต่อไปนี้การงานก็ถือว่าดีการเงินก็จะมีตามมา โชคลาภดวงชะตาก็จะมีเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายคนรักคนใกล้ก็อยู่ใน ที่เรียกว่าเอาโอเคเรียกว่าพูดจาอะไรก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ในเรื่องของครอบครัวก็จะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปการทำมาหากินท่านก็จะเป็นผู้นำที่ดีทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของกลางเดือนพฤษภาเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ทำนั้นอาจจะมีการสะดุดได้ถ้าหากว่าเรามีลูกน้องหรือว่ามีบริวารอันนี้ท่านระวังอาจจะทำให้เราเสียชื่อเสียเสียงได้การทำงานนั้นเราต้องคอยคุมเขาไว้มิฉะนั้นอาจจะทำให้งานเราเสียเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะต้องระวังเขาไว้การเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังอาจจะมีการหล่นหายหรือว่าสูญหาย อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนใกล้ตัวอย่าไปไว้ใจใครในช่วงของกลางเดือนพฤษภาอาจจะมีการสูญเสียทรัพย์หรือว่าคนใกล้เคียงอาจจะนำเรื่องนำราวเข้ามาหาท่านให้ท่านต้องเสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้ในเรื่องของสุขภาพอีกเช่นเดียวกันชาวราศีพิจิก ในช่วงของเดือนพฤษภาตอนปลายๆนั้นในท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่ากระทันหันหรือว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนการเจ็บป่วยนั้นอาจจะเกิดขึ้นเราไปติดเชื้อ มาจากที่อื่นหรือว่าเราไปทำงานอะไรในช่วงก่อนนี้อาจจะมีการติดเชื้อมาเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยบางท่านบางรายนั้นอาจจะมีภูมิต้านทานที่ดีจะไม่ค่อยเป็นอะไรแต่สำหรับคนที่สูงอายุอันนี้ท่านระวังไว้โรคเก่าๆอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมาหาท่านในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นไปได้อาทิเช่นการปวดแข้งปวดขาความดันไขมันเบาหวานนี่ก็เกิดขึ้นได้สำหรับท่านที่สูงอายุในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกนั้นต้องระวังเขาไว้บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่าเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกัน การใช้รถใช้ถนนหรือว่าจะเดินทางไปทางไหนไปทางเหนือไปทางใต้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราระวังไว้อาจจะเกิดขึ้นได้ก็เป็นส่วนน้อย หรืออาจจะเกิดขึ้นก็ไม่มีผลอะไรกับตัวเราเท่าไรนัก เพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้ การฟังคลิปของเรานี้ก็เป็นเพียงชี้แนะแนวทาง เพื่อให้ความสว่างไสวท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี